ครับ เมื่อกี้ใครถาม <laughs> ขำๆปาจิงโกะ
มาเด้อ มีแล้ว
<laughs>
เงียบหน่อยนะ
ตัวนี้นะคะช่วยเรื่องแบบว่าแตกลายนะทุกคน แตกลายใช้ได้ทั้งตัว รักแร้ข้อศอกหัวเข่าตะตุ่ม นัวนัวนัวแบบนี้ นัวนัว นี่ นัวมันมันจะนัวนัวนัว นี่เฮียตอนนี้เขามีช่างแต่งทุกวันทุกวันเขาไม่แต่งเองเลยละมั้ง นี่เฮีย ไม่แต่งเองเลยละมั้ง นี่เฮีย อุ้ยคันอะ
เพลงมองสองคนนะ
นัวนัว
หมดเลย
แล้วใช้นิ้วพิการแต่งตรง ใบบอก
เงียบจ้า มาเลยจ้าหามาเรื่อง เริ่ม
ที่หนูแบบว่าอยู่แบบเนี้ยได้นะแบบอยู่แบบว่า ชิลๆแบบว่าไม่คิดอะไรไม่อะไรเพราะหนูอะ ไม่กลัวที่จะ ตัดอะไรออกจากชีวิต จริง หนูไม่กลัวที่จะตัดอะไรออกจากชีวิตถ้าอันนั้นหนูมองแล้วหนูไตร่ตรองแล้วว่า ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วคุณ คุณเริ่มมีสองสามเริ่ม เริ่มแบบซับซ้อนในชีวิตแล้ว หนูก็ หนูก็ไม่แบบ ชีวิตเราอะเรามองว่าเราไม่ต้องใช้ให้มันซับซ้อนไง นึกออกไหม หนูกล้าที่จะตัดอะไรออก ที่แบบว่า เล่นดำดงไงครับหนูก็เลยต้องรีบออกรีบเข้ามาแล้วรีบเปลี่ยนหัวออกไงเวลาใส่ผมแล้วมัน มันรุงรัง มันต้องทำเวลาครับ ก็อยากใส่แหละแต่ว่ามันต้องแบบ ทำเวลาในการเปลี่ยน
ห้องน้ำไปยัง
หนูกล้าที่จะตัด อะไรออก ตั้งแต่รู้ว่า ตั้งแต่รู้ว่าเราต้องแบบว่าใช่อะไรที่มันแบบ
ใช่วะ
เอ้ย เสียงใครอะ ใคร นั่นเสียงใครอะ ใครวะ ได้ยินถึงในไลฟ์เลยเหรอคนในไลฟ์ได้ยินเลยอะ ไม่รู้ เสียงใครไม่รู้ทุกคน <laughs> ไม่รู้ ดังมาก มีนายก็แอม ใช่ครับหนู แล้วหนูมองว่า หนูมองว่าไม่ว่าเราจะพูด อะไรออกไป คำพูดของเราอะคำพูดเป็นนายไง
เอาละครับณช่วงโอกาสต่อไปนี้
คำพูดเป็นนายเรา
ทีมงานการแสดงจากพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษฎาบารมี และนางเอกลิเกไทยขวัญใจมหาชนคนของคุณ
หนูรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองได้ด้วย
น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร ร่วมบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ โดยอาจารย์ปารภไทยบรรเลงแห่งอัมพวาแสงสีเสียงปัญญากรุ๊ปไลท์แอนด์ซาวเราจะทำเป็นเพลงโหมโรงหรือสาธุการ
หนูตัดออกเลย
เพื่อเป็นอนัตสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวทีณ
ตัดออกเลย
บัดนี้
ชีวิตเราไม่ต้องใช้ให้ซับซ้อนครับ เราต้องไม่ ไม่เสียดายอะ เพราะตัวเราก็คือตัวเรา จะมาให้คนอื่นแบบ ใช่ เป็นผู้เป็นนายถูก เราก็คิดว่าเรา เราก็ต้องชัดเจนไปเลยดีกว่า ทุกเรื่อง ชัดเจนไปเลยนะครับทุกเรื่องพอเราอยู่กับความจริงเราก็ชัดเจนไปเลยครับทุกเรื่อง
สิโร ราบกราบก้ม พนมกร
แต่ก็ไม่ใช่ว่าชีวิตเรามันจะไม่มี
ไหว้ ครูกรที่ดำรง
ขอบเขตต่างคนต่างมี
ยังคง
ชีวิตที่มีกำแพงหรือขอบเขตตัวเองทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปตั้งคำถามกับใครเราอยู่กับตัวเรา เกิดคนเดียวตายคนเดียว เราเจอหน้ากันแค่ ตอนเรายังมีลมหายใจแค่นั้นแหละครับตอนที่เรา
ผู้ พิชิตประดิษฐ์เพลง
หมดลมหายใจไปแล้วเราก็ไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใครถูกไหม
อันลือชา
ทีเราไปเจอกันใน ในโลกหลังความตายเรายังไม่รู้เลยว่าใคร ว่าอันนี้แล้ว
ส่งสำเนียงเสียงภาษา
รักแร้นะครับ รักแร้ต่อครับทุกคน มีหน้าที่ก็ทำไปครับทุกคนทุกคนล้วนต่างมีหน้าที่ของตัวเองทั้งนั้นใช่ไหม
ลิเกไทย กฤษดา
ชีวิตเราคือชีวิตเรา
บารมี
เรามาทำงาน ก็คือมาทำงานกินข้าวยังงี้ล่ะ
เนตรชนก เชียร
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะกินอยู่ไปหนึ่ง แต่งหน้าให้เสร็จก่อนไงแล้วก็ค่อยกิน ปักหมุดรักแร้ได้นะเออปักหมุดรักแร้ให้นะคะ ใช่ครับ ซ้อมวิ่งเราแล้ว ใช่ครับ เฮ้ยถ้ากดสองกระปุกจะอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนะทุกคน ไม่ถึงสามร้อย อีกสิบกว่านาที สิบขวบใช้ได้ไหมคะ
พนมพระ
หนูมองว่าอันเนี้ยมันไม่ได้มีสารอะไรนะ
นมัสกา ร ถึง เทพ
เดี๋ยวไปหาเด้อ โอเค
สิโรเพกราบมพนม ไหว ครูปัญจ สิงห์ร เทพไทย
ทาแล้วไม่ขาวเดี๋ยวเก็บไปตัวนี้ใช้แทนโรออนได้ครับ
ท่านเป็นครูผู้บรรยายบทเส
ใครที่ยังไม่เคยลองลองกดไปได้นะ ลองกดไปใช้ดู ถูกใจค่อยมาซื้อใหม่
อีกครูพระ
แต่ถ้าไม่ถูกใจก็หยุดใช้ได้เลยครับ
ประคองทรัพย์ เทพริ ผู้สิงสถิตอยู่ณห่วงพระเวหา อันมีเดชศักดิ์สิทธิ์
น่าจะได้นะ
เรื่องฤทธา โปรดจงมาดลช่วยอำนวย
ถ้ามาหาข้างหลังเลงมันจะไม่สะดวกนะครับ
ไทย
เดี๋ยวไว้ถ่ายรูปกันตอนเลิกเด้อ
สาธุการ อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้
เพราะว่าออกเยอะ เอาไว้เจอกันตอนเลิกนะคะ เพราะว่า แต่งตัว อะไรอย่างเงี้ย ออกเล่นออกแสดงนะครับ เก่งว่า ไม่สะดวก